รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากความเดิมตอนที่แล้ว โตและทีมงานรายการก้าวไปด้วยกัน ได้ลงพื้นที่ที่บ้านปากช่องสาลิกา จังหวัดลพบุรี และได้พบกับคุณสมบัติ ผู้ใหญ่บ้านชุมชนบ้านปากช่องสาลิกา ที่ได้พาเราไปเยี่ยมชมจุดต่างๆ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกจันผา เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน รวมถึงแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดอย่างถ้ำเอราวัณที่มีความแปลกและความน่าสนใจมากอีกด้วยครับแต่การประชาสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยความรู้และความสามารถด้านการทำสื่อออนไลน์ เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้หันมาสนใจมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมและทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันพาวิทยากรจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี มาเพื่อพบกับคุณสมบัติรวมถึงสมาชิกกลุ่ม เพื่อพูดคุยและร่วมกันแก้ไขปัญหาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไปด้วยกันครับก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนครับผมกสิณ มหินทรเทพทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับวันนี้ผมและก็ทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันนะครับเรายังคงอยู่กันที่ชุมชนบ้านปากช่องสาลิกาครับจังหวัดลพบุรีในวันนี้ผมและทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันนะครับก็ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือไปที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะครับเพื่อหาวิทยากรนะครับผู้มีความรู้ในด้านของการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์นะครับมาให้ความรู้กับชาวบ้านที่นี่ ซึ่งวันนี้พวกท่านทั้งสองคนนะครับก็มาลงพื้นที่กับเราที่ชุมชนบ้านปากช่องสาลิกาแห่งนี้ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีชาวบ้านทุกท่านด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการขอความช่วยเหลือไปทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ วันนี้นะครับเรามีวิทยากรนะครับมาลงพื้นที่จริง ๆ ที่ชุมชนแห่งนี้ เพื่อที่ว่าจะมาให้ความรู้ในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวเลยครับ ตบมือครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราชาว ชุมชนบ้านปากช่องสาริกามากๆนะครับที่จะได้รับความรู้และรวมไปถึงคุณผู้ชมนะฮะชุมชนไหนก็ตามที่กำลังดูอยู่ ตอนนี้เนี่ยนั่งหน้าจอดีๆ แล้วก็ฟังดีๆเลยนะครับเพราะว่าความรู้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวงั้นไม่เสียเวลาครับผมยกเวทีให้กับคุณพี่ทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะคะดูแลทั้งหมด3จังหวัดนะคะก็จะมีจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีและก็ชัยนาทนะคะภาระหน้าที่ที่เราทำก็คือเรื่องการทำประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อที่จะให้
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางท่องเที่ยวมาในจังหวัด3จังหวัดนี้เกิดการไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะคะแล้วก็มาเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ การทำการตลาดอะค่ะก็คือภาระหน้าที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็คือการประชาสัมพันธ์ทำการต่ลาดเพื่อโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงวัฒนธรรมประเพณีอะค่ะในพื้นที่รับผิดชอบของเราอะค่ะทีนี้นะคะเราก็เลยเห็นความสำคัญในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะเป็นอย่างมากเลยค่ะการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็คือการที่เราจะติดต่อสื่อสารออกไปกับบุคคลภายนอกองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สินค้าบริการและแหล่งท่องเที่ยวของเราอะค่ะให้เป็นที่รู้จักกับผู้คนในมุมกว้างอะนะคะซึ่ง
อ่าใช่ ใช ค่ะ อ่าใช่
ในแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกจันผานะคะที่แห่งนี้เนี่ยเท่าที่แหม่มกับท่านรองเนี่ยค่ะได้เห็นได้มาสัมผัสเนี่ยเรารับรู้ได้เลยค่ะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพโดยตัวของเขาเองโดยชุมชนที่เข้มแข็ง
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าการที่เรามาในวันนี้อะค่ะเราก็จะมาช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ อ่าเผยแพร่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมากยิ่งขึ้นโดยที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเราจะเข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์คือเราก็จะนำข้อมูลเนี่ยค่ะที่เราได้เนี่ยนะคะไปประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อต่างๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อออฟไลน์นี่ก็คือสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือนิตยสารนะคะส่วนแล้วก็สื่อออนไลน์สื่อออนไลน์ก็จะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเว็บไซต์แฟนเพจต่างๆที่อยู่ในเป็นเครื่องมือของเราเองอะค่ะ
ได้ ค่ะ ค่ะ ของการททใช่ค่ะ
ตลอดจนการพาสื่อเข้ามาลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตนะคะค่ะก็คือในวันนี้นะคะนอกจากที่แหม่มเองแล้วก็ท่านรองอะค่ะจะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้แล้วก็เราก็ยังจะมาสอนวิธีที่คนในชุมชนนะคะจะต้องสามารถยืนได้ด้วยตัวเองด้วยการที่ทำประชาสัมพันธ์ของตัวเองได้อะค่ะโดยที่อาจจะแทบจะไม่ต้องพึ่งพาสื่อเป็นส่วนใหญ่เลยคือเราสามารถที่จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
โปรโมทประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของเราเองได้นะคะโดยการ ประชาสัมพันธ์ผ่านทางออนไลน์นะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ โลกออนไลน์เนี่ยค่ะเข้ามามีบทบาทสำคัญ เป็นปัจจัยสำคัญเลยในการดำรงชีวิตของคนรุ่นใหม่นะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่
ทุกคนจะต้องมีการใช้สื่อออนไลน์อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ความสะดวกสบายความรวดเร็วในการใช้สื่อออนไลน์ทุกวันนี้นะคะ เป็นประโยชน์แก่ทุกสาขาอาชีพเลยอะค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจการทำธุรกิจนะคะ วันนี้แหม่มก็เลยจะมาสอนการทำ online marketing ก็คือการตลาดบนโลกออนไลน์ จะเป็น Facebook Google
อ่า ค่ะ
Instagram อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่อยู่ในออนไลน์ทั้งหมดเลยอะค่ะ แต่ว่าที่ง่ายที่สุดที่เป็นประโยชน์มากที่สุดที่เราเล็งเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Facebook เพราะว่าได้สอบถามพี่ๆแล้วนะคะ ว่าบางท่านมีการใช้ Facebook อยู่แล้วเราก็จะนำประโยชน์จากตรงนี้อะค่ะ
ใช่ ค่ะ
ที่เรามีของเราอยู่แล้วนะคะ มาสร้างเป็นแฟนเพจ พอเราสร้างเป็นแฟนเพจเป็นแฟนเพจของวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
กลุ่มผู้ปลูกจันผาค่ะ โดยที่ประโยชน์ของการสร้างเพจ Facebook ตรงนี้นะคะ นอกจากจะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ คนในชุมชนยังจะได้มีส่วนร่วมในการโพสต์โปรโมทสินค้าแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เพื่อให้บุคคลภายนอกได้รับรู้ด้วยตัวของเราเองอะค่ะ ตรงนี้อะค่ะแหม่มจะมาสอนพี่ๆทุกคนให้ได้ทำรวมถึงน้องๆรุ่นหลังให้เขาได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมของเราตรงนี้อะค่ะ ให้คงอยู่สืบไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ